แม่ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ไหว้พระลูกไหว้พระ
ไม่ได้ไหว้พระไหว้แม่
แม่คือแม่พระลูก
ผมยังไม่ได้บวชเลยแม่
เออไหว้กูนี่แหละ
วันนี้ไปเก็บเศษเหล็กเก็บของมาขายแม่
ทิมตาได้ไหมลูก
ไม่ได้อันตรายแม่
โอ้ยรายการนี้แม่ชอบลูกเอ้ยอย่าย้ายอย่าย้ายอย่าย้าย อย่าย้ายอย่าย้าย
มันไม่ใช่รายการแม่
มันเป็นรายการแม่จำได้บ้านยายเล็กเขาเปิดอยู่ลูกน้ำหันษา
บ้ารายการบ้าบอลูกน้ำหันษา มาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว
น้านงน้านงน้านง
พี่เท่ง
ไปมา
ไอ้เก็บมา
กดจับเก็บมาได้
ดูแก๊งสามช่านี่คุณโหน่ง ตัวจริงเนี่ยผมเจอตัวจริงมาแล้ว
เอ้ย
เป็นเบาหวานอยู่เนี่ยดูต้องรีบดูไม่กี่ปีก็ไปแล้วนี่
ลงนี่เหรอ
เบาหวานขึ้นตายแล้ว
แม่รีโมทอยู่ไหนนี่รีโมท
เอาทำไมล่ะเฮ้ย
อันนี้
ดูคาราบาวดูพี่แอดดีกว่า
ไม่ได้
เดี๋ยวดูคาราบาวดีกว่า
ผมซื้อมาเฮ้ยซื้อมาผมจะดูไอ้สามช่า
ทำไมพี่จะดูอะไรก็ไม่ได้ไง ฮะจะดูกันสองคนว่างั้นเถอะ
ก็น้องเป็นคนเอามาไง
น้องเอามาป่ะ
เอามาไง
เออมึงเอามาตั้งโชว์ไง
เอามาดูไง
ก็ดูไงกูดูไม่ได้ไงเรา
ให้พี่แกบเขาดูสิลูกแกบเอาแกบดูอะไรลูก
อะไรกันล่ะครับพี่น้อง
ถามจริงชอบแอดคาราบาวเหรอ
ชอบพี่แอด
มึงแต่งตัวเหมือนลำลึกเอ็นวิทอะ
อย่าทะเลาะกันนะลูกนะ
โอ้จะทะเลาะอะไรกับแม่มันก็น้องผม
ไม่ช่วย
ไอ้วิเทียรี่พี่เทียรี่
ปิดก่อนลูกปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
เจ้าสองชาคาแล้ว
เดี๋ยว
เบาเบาเบา
เดี๋ยว
เบาเบาเสียง
เนี่ยเวลาถ้า ได้แอดเข้ามาเล่นคอนเสิร์ตน่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าพี่จะไปเต้นอย่างเงี้ย ผมขอพี่
เอ้าขอเรื่องอะไร
ทำไมอะลูก
อย่าเต้นอย่างนี้นะ
เอ้าทำไมอ่ะ
โดน
โดนใจแฟนๆแล้วอย่างเงี้ย
โดนกระทืบไปเลย เต้นก็เต้นดีๆทำชาติมาแล้ว เฮ้ย
จะดูคาราบาวเปิดคาราบาว
แก
นี่ต่อหน้าแม่เนี่ยฮะ
อย่าทะเลาะกันลูกอย่าทะเลาะแม่
เอาไปหมดไหม
ก็ผมหามาเนี่ย
ก็พี่เขาขอดูหน่อยนึงลูกผัดกันดูลูก
อะไรนี่คืออะไร
ดูคาราบาวก่อน
ไม่เอาจะดูสามช่า
มึงชอบอะไรแก๊งสามช่าทำจริง
ก็มัน
ชอบอะไร
ดูแลวคลายเครียดดี
ชอบอะไรไอ้หม่ำไอ้เท่งคุณโหน่งมึงชอบอะไรนักหนา
คุณหม่ำก็ชอบไงเขาจะตลกดีแล้วก็เขารักครอบครัวดี
อ๋อ
เห็นเขาบอกไงว่ารักครอบครัวไง
แล้วไอ้เท่งอ่ะ
คุณเท่งเหรอ
ไอ้เท่งอ่ะ
เท่งพี่เท่งเขาก็ดีใส่ดี
รักครอบครัวไหม
มีใครบ้างไหมรักครอบครัว
มีดิ
สามคนนะสามคนรักครอบครัวกันทั้งนั้นเลยสามคนนะ
คุณโหน่งเป็นไง
โอ้อันนี้พูดไม่เต็มปาก
บ้าจริงเลย
เป็นพี่คนโตแท้ๆทำตัวอย่างเงี้ย
อยากเห็นตัวจริงมานานแล้วพี่แอดเนี่ย
โอ้
ไอ้กดไปดูดิ
เด็กในซอยมากดเล่นแม่
อ้าว เอ้ยเด็กสมัยนี้ อ้าว มันเดินไล่ไปที่ลูกไล่ไปลูก
พอแล้ว ประตูไม่มี
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
อ้าว
ใครอะ
ใครอะน่ะ
ผมวินิตครับ
วินิจไหนอ่ะ
วินิต First Festival ครับผม บ้านมึงนี่ไม่มีมารยาทจริงนะ ยืนอยู่ตั้งนานเนี่ยไม่เชิญกูสักคำ
ไม่คือคุณแต่งตัวนี้บ้านผมไม่เหมาะมั้ง
โอ้ไม่เป็นไรครับผมก็เคยจนมาก่อนครับผม
เอาเหรอ
เมื่อก่อนผมกินข้าวกับน้ำปลา
โอ้เดี๋ยวนี้เหรอคะ
อ๋อ
ก็ยังกินกับน้ำปลาอยู่
ชอบ
กิน
อ๋อค่ะ
ทานเค็ม
อ้าวเชิญ
ระวังไตนะ
มันไม่เลิกกินแล้วตอนนี้กินจืดแล้วครับมีหมาไหมครับ
เอาเข้ามาในบ้านก่อนมา
โอ้หมาไม่มีกินหมดแล้ว
เมื่อก่อนหมาในซอยนี่เต็มหมดแล้วครับผม
โอ้เดี๋ยวนี้หายไปไหนครับ
ตั้งแต่มีบะหมี่เกี๊ยวโหน่งชาชาก็มาขายในซอยเลยครับ
มันหายไปเรื่อยนะครับ
หายวันละตัวสองตัววันละตัวสองตัว
ที่ขายอยู่ปากซอยป่ะ
ใช่ครับ
โอ้ผมเคยไปกินแล้ว
เป็นไงอร่อยไหมฮะ
โอ้อร่อยมากเลยตกตีหนึ่งตีสองผมโอ้
ที่บ้านนี้ชอบแกงสามช่า
เฮ้ยผมชอบ
สามคนเลยครับ
ขอบคุณครับผมจะไปดูแก๊งสามช่าผมชอบมากเลย
อย่าลืม โอ้โหคุณหม่ำนี่ตลกจริง
โอ
ครับผม
เขาพาเมียไปว่าคุณหม่ำ
้
คุณหม่ำเขาพาเมียไปสิไปตลอดหรอกเพราะเขาคนรักเมีย ผมมี พูดมันนินทานะ
ครับ
คุณโหน่งนี่นะ มันมีเมียน้อยนะเว้ย บอกแค่นี้บอกแค่นี้
คุณไปรู้ที่ไหนมาคุณวินิต
ผมเห็นแล้วผมแอบไปจำแต่นี่
เฮ้ย พี่แกจะไปเถียงเดียวกับคนใน
เจอกันบ่อยเลยแต่บอกเลยนะคุณเท่งนะรักเมียมากคุณเท่งเนี่ยเทิดทูนเมียเลยคุณเท่งเนี่ย
เอาเหรอ ครับ
แต่เนี่ยนี่นมคนเดียวไอ้หนุ่มคนมีเมียน้อย
ไม่มีรู้ไม่จริงก็อำเล่นว่าไงคุณวินิต
เฮ้ย
ก่อนเราไม่ชอบแก๊งสมชาติจะไปออกตัวแทนคุณโหน่งเขาว่า
มึงจะไปพูดอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวตัวจริงเขารู้เดี๋ยวก็ถีบหน้าเอานะ ไม่ได้นะ
นี่แสดงว่าโดนมาแล้วสิท่า
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนผมชอบหม่ำคนเดียวหม่ำเป็นคนรักครอบรักครัว
นี่คุณ เท่งก็รักครอบครัว
เท่งคนหนึ่งรักครอบครัว
มีโหน่งคนเดียวนี่นะ
แต่ตอนนี้นะเท่งเข้าบ้านไม่ได้นะ
เขาตะเวนสายทำบุญ
เอ้ยเข้าวัดไปเลยสาบานบ่อยนะคุณเท่งเนี่ย
โอ้เหรอ
สาบานเข้าวัดไอ้เท่งวัดเปรมไมแล้วหลวงพ่อเห็นเอาคุณเท่งพอละมั้งอาทิตย์นี้3
คุณเท่งเนี่ย
ครั้งแล้วสาบาน เก็บเงียบอย่าไปพูดให้ใครฟังเลยนะ
แต่คุณวินิตนี่ชอบกระซิบเหมือนกัน
พี่แอนนะครับ
เฮ้ยพี่แอด
ครับผม โอ้มาเลยมาเลยบ้านหลังนี้ชอบพี่มากเลยพี่แอดครับพี่โอเคอยู่ไหนปากซอยเลยเหรอมาเลยพี่มาเลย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 
แอดมา
พี่แอด
เอาสวัสดีน้อง
โอ้ยนี่พี่แอดตัวจริงวะเนี่ย
โอ้จริงเลยน้อย
นี่มาบ้านเลยเหรอเนี่ย
มาเลยมาเลย
พี่แอดสวัสดี
พี่แอด
โอ้ยตายพี่พงศิษฐ์
ไม่ใช่ มึงดูยังไงเป็นพงศิษฐ์
ดูหนวดดูหนวดลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้พี่แอด
ว่าขึ้นบ้านขึ้นบ้านก่อนเลยค่ะมากินข้าวกินปลาก่อนเลยมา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 
เชิญเชิญเชิญครับเชิญ
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
มาค่ะ
ครับผม
ไม่เป็นไรค่ะเชิญเลยค่ะ
เขาบอกพี่อยู่คนหนึ่งใครนะ
อ๋อผมนี่เอง
แต่งตัวเป็นช่างตัดผมเลยนะ
เขาให้ฉันผมได้แล้วผมนี่ชื่นชอบพี่แอดมากทะเลใจพี่
อ้าวสักหน่อยเนี่ย
มาชีวิตได้ผ่านเลย
ไอ้น้อง ไอ้น้อง
นี่ มึงลองไปแอดได้ชายมึงสิงเนี่ย
พี่แอดไง
เอาไงอ่ะ
แม้ชีวิตได้ผ่านลอยไว้แห่งความฝัน โอ้ว่าหันที่ผ่านมาอะไรจุดมา
อยู่เล่าไหม ไอ้น้องน้องพอละ
เรียนลงโอ้
มันสำลักน้ำลาย
โห
โอ้โหเสียดาย
อะไรอะ
อะไรครับ
อะไรอ่ะ
เป็นอะไรอะ
บ้า ตะเกียงเจ้าพายุ
จำได้แล้ว เฟิร์สแฟร์เฟิร์สเฟอร์
ติดตัวเลยฮะ ทำอะไร
ผมไปก่อนนะครับ
เอาเดี๋ยวเอาไปกินกลางทางของส้มเช้งสาม
โอ้ได้โอ้โหชิมดูก่อนสิ
ป๊อปคอร์นส้มเช้งสามชา
เจ๋ง แต่ก็ไปเขาจะทำถุงใหม่แบรนด์ใหม่ฮะ
ค่ะ
นุ่มมากเลยกรอบด้วย
ของอร่อย
ช่วงนี้ครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอโฟน7พัด
เออถึงว่าแม่ยืนตรงนี้ได้เย็นหน่อย
ใช่
7 พัด
อ๋อ
ฮัลโหล อ๋อพอดีมาดูงาน
แฟนรวยอ่ะแฟนรวย
มาตรวจงานได้มาเลยมาเลย จ้าจ้าจ้า จ้าแล้วเจอกันนะจ้าสวัสดีจ้า นี่ยังไงแม่ไม่ต้องรู้จักผมนะเข้าใจไหมแล้วชื่อผมอย่าเรียกผมว่าไอ้แกบนะ
อ้าวไม่เรียกแกบเรียกอะไรลูก
เรียกผมว่าแม็กแม็ก แม็ก
โอ้
แม็ก
พี่แม็ก
พี่แม็กพี่แม็ก
หน้าตาดีลิ้นไก่สั้นเหรอลูก
พี่แม็ก
เออ
เฮ้ยทำไมเหม็นน่ะเหม็นน้ำเหมือนน้ำอ่ะ เหม็นน้ำเน่าอ่ะ
เอลซี่วันนี้ดิ เอลซี่
ขึ้นบ้านก่อนลูกเออ